โหล test test โลโลโลโอเค สวัสดีชาวอนิเมะทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ผมมาโปรโมทช่องช่องหนึ่งครับ เกี่ยวกับ อาร์ วี นะครับผมก็ช่อง Solo Channel นะครับผม ช่องนี้ถือว่าทำเขาเล่นแบบดีแบบดีมากเลยนะครับ คลิปเขาก็มีสาระมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นนาคอนะครับ ผมดูมาแล้วโอ้ยผิวมาก ผิวแบบอือเพลงกับชิคแนกล้วงยังเอาไม่อยู่เลยครับโอ้โหอ่าเดี๋ยววันที่ยี่สี่ยี่ห้าเดี๋ยวจะได้ทำทำความรู้จักนะครับผมนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวจะฝากเข้าดิสมาด้วยนะครับผมอยู่ในถ้าคุณดูอยู่นะ มาที่นี้นะ ชุมชนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะ Discord ไว้ให้นะ แล้วเข้ามาคุยกันว่างตอนไหนก็บอกมาได้นะครับ คุณ Solo Channel โอเคนะครับ